สวัสดีจ้าพี่น้อง <laughs> จ้า น้องเคสจ้า เดี๋ยวไปเบิ่งพ่อปอก่อน เฮ็ดอันนั้นฮอตใส่แล้ว ตัดเหล็กตัดหยังออก
ดังขั้ว ดังขั้วเสียงมันเลยดังขั้ว
เจอกันบ้านแพงตอนเย็นไหมแม่
ไม่สะดวกไม่บังคำตอบหรอกนะ ไม่สะดวกไม่บังคำตอบหรอกนะไม่มีเวลาไม่ตอบก็ไม่เป็นไร
เดี๋ยวสิเต้นอาหารเพื่อเด้อ
มาคนใจปลอม
<laughs>
เอวกลมไม่รักไม่จะรักใคร อุตส่าห์เขียนด้วยความภาคเพียรรักนางลนใจหนึ่งเดือนนั่งเขียนหนึ่งใบจากใจเมียมาสามตอ
ตัดเหล็กทั้งเทิงบ่ไป
น
ตัดค่อยๆตัดออกพี่น้องเอาไว้ใส่งานต่อ
ตายแน่ คงตายแน่สิโตนแก่หน้าทวนละอมนวล
เวลาเขาเฮ็ดหลังใหม่ก็สิบ่ต้องซื้อหลาย
บ่หอมที่น้ำจอหอเพื่อนละพันหนึ่งเมาสู่เพื่อนหัวอกพังดังแกะ ดังแกะหัวอกพังดังแกะ หากดอกเด็กไม่แค่ไม่ตอบจดหมายหากดอกเด็กไม่แค่ไม่ตอบจดหมาย
รถหินบ่
ไม่รักที่ชังไม่ส่งขึ้นมา
เฮ้อ
ทั้งสาม
รถอิฐมาส่งเอาไว้ใส่
สมัยเขียนจดหมายหากันแล้ว
เอาไว้นี่ก็คือบ่ได้บ่
ขอเฟซนะครับ
ฮะ
เฟซซื้อมาจากไหนคุณสาว ตั้งเฟซมาให้ขอได้
รถอิฐมาส่ง
ขอได้ป่ะ
เที่ยงก็จะไปแล้วนะ
เพลงไหนโฉนดบอล อะไรก็ได้เดี๋ยวหนูสิเกินได้จังหน่อย
ไปเบิ้งไปเบิ้ง
สว่างเราเคยเชื่อกันบนสวงนาคา ผู้สีสโทยาสีปทุมมา ไปตั้งชโนดที่ให้กับมันสัญญา วันนี้หลบหน้าไปจูจี
ลบพะไงแน่นอน
นี่หลบหน้าไปจูจีกับใคร ตาน้องอายจะหลอกลวงมาหานก็สวยของแฟนคนใหม่ น้องซึ่งเธอจะลืมหายใจ มีงานลาโลกไม่
เอาไว้นี่ได้ปะล่ะ นี่ดิมึงนี่ บ่มันหลายบ่โอ้หาร้อยก้อนเนาะ ข้างๆเฮือนหาหาข้างข้างเฮือนผู้เหรอเด้ มองมอไซค์น่ะบ่ได้บ่ผู้ เออมองมอไซค์น่ะมันจะพอดี มองมอไซค์น่ะเสียงน่ะ เออนี่เอาโซนนอกนี่ก็ได้ ไป เอาลืมเอาของ เออมันตกขี้ดินทายอยู่เลยน่ะนะ อยู่ไปอยู่ไกลให้ไกล
เอาไป
สาดจะใส่ อีลาแบบไหมสาดจะใส่
จ้ะ
เอา
หนูนั่งหลังไหม
เออนั่งได้อยู่กับฝนขึ้นลิ้นเห็น
ถ้าฝน
สาดเท่ามีบ่
พ่อ พ่อว่าเปหรือยังนะเนี่ย
น้ำขิง สาดอยู่อันนั้นอยู่ในห้องไอ้แคท น้อยๆน่ะ อีหลานย่างแล้วมันเหยียบขี้ตุ่ม บ่เขาจะเอาอิฐห้องอยู่อยู่ในห้องไอ้แคทน่ะ สาดอันปูนน่ะล่ะเอามาพื้นเดียวก็พอ
เอาไปยังกระเป๋า
เสื้อผ้าไอ้ฝ่า ไม่ไปอยู่หน้าเฮือนพุ่นบ่ อิฐมาส่งพอดีพี่น้องห้าร้อยก้อน ตอนนี้จังโมงแล้ว สิบเอ็ดโมง เดินทางสองชั่วโมงเที่ยง บ่เกินประมาณบ่ายบ่ายบ่เกินบ่ายสองหอดนู่น
อะไรมาตัวนั้นมาตัวตัวหมวกก็จะบอกเกาะ บอกเกาะเลยว่า
อันนั้นกระจก กระจกแตกเลยกระจกเกาะ
จกจกกะจกร่องน่ะ
หัวหัวพิษที่แล้วเบิ่งแตะหัวกระจก
ลืมมากระจกเดียว ลืมไปลืมมากระจกแล้ววะ มันได้ไปว่ากระจกเสียเยอะ มันแต่ยังเยอะโอ้เป็นบอกหล่อเขาได้ไงเพราะหล่อสูง แม่นบ่ ลองยิบ
เอาเอาสบายไปเปลี่ยนได้หรือหลานก็บอกไปเปลี่ยน
ว่าได้ไม่ใช่เขา แม่นบ่ ได้ได้บอกแก้มไปหน่อยนะ แต่ว่าสาวมีผู้เดียวครับมัน ถึงเสียงยิ้มจากตลอดเลยได้เพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยว อย่าได้ใช้น้องความมันตุ้มน้องกันมันก็ใช้เขาเออได้เห็นหน้าแล้วจะเป็นไง กี่เราขับน้ำมันไทโล เออเออ
ไปแล้วนะพยาบาล ไป ปูกับใคร ปูสิทาหลานซ้ายอยู่นี่ดอก
คนก็เรียนมาบ่อยๆเลย
แห้งสีนั่งหลัง สิบ่ตรงห้ามหัวสมุน
ใช่ป่ะ
ไป ไปพี่น้องสักคลิปนี้แค่ขอฝากซึ่งมีคลิปหน้าพอกันไหมจ้า